มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map Car Obby นะท่านผู้ชมมันเป็น map obby นะท่านผู้ชมที่ต่างจาก map กระโดดก็คือมันจะให้เราอยู่บนรถนะท่านผู้ชมนะแล้วก็สามารถปลดล็อกรถซื้อรถได้นะท่านผู้ชมนะเป็นรถที่มีรถแบบหลายรูปแบบหลายคันนะท่านผู้ชมแล้วก็มีความเร็วความแรงอะไรก็ว่ากันไปนะเราต้องใช้แต่รถเท่านั้นนะเพื่อผ่านไปด่านต่อๆไปนะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยด่านโอเคแล้วเราจะดูกันว่าเราจะเล่นได้กี่ด่านกันโอเคนะไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย จัดไป สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชม Car Obby Car Obby เป็นยังไงหัวโอ้โหร้อยด่านนะเขาบอกร้อยด่านนะมาเราลองมาเล่นกันดูว่าเราจะรอดหรือเปล่าด่านที่สองนะเนี่ยดูดิผมรำคาญเสียงรถเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้วิ่งได้สองเปอร์เซ็นต์ <laughs> น่าจะรอดนะท่านผู้ชมรถอะไรไม่รู้สีเหลืองเลยเดียว อูอูเราเก็บ win ได้เยอะจัง หกสิบ win เลยเหรอ โอ้ไม่ เออห้าด่านห้าด่านเราจะเอาทั้งหมดร้อยด่านเลยป่ะวันนี้น่าจะเอาหนึ่งร้อยด่านเลยเนาะท่านผู้ชม จัดไป วิ่งไปเรื่อยๆ ด่านที่หกแล้ว เดี๋ยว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 โอเคโอเค โอ้ไม่ โอ้ด่านที่เจ็ด ด่านที่แปดแล้วโอ้ my god ผ่านไปอย่างรวดเร็วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ด่านสีชมพูอันนี้ด่านสีม่วง ตีลังกาโอ้ <laughs> ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถจะตกดี โอ้ไม่นะเอ้ยด้านหน้าเรามีอะไรเนี่ยใครมาปลูกต้นตะบองเพชรไว้ในนี้ ใครอนุญาตมาปลูกต้นตะบองเพชรไว้โอเคโอเคโอเคโอ้ผ่านไปแล้วโอ้ตรงไปทำไมมันมีตะเนินอะไรมันง่ายๆปะใช่ปะ ไม่เห็นยากเลย obby เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบชนเกือบชน อือหือด้านหน้าเรา โอ้น่าจะผ่านไปอย่างง่ายได้นะท่านผู้ชมนะ โอ้ไม่ โอ้ โอ้โหด้านหน้าเรามีอุปสรรค จะไม่กลัวแกหรอกพระอาทิตย์ไม่มีแสง <laughs> มันเหมือนพระอาทิตย์ไม่มีแสงเลยเมื่อกี้นี้โอเค โอ้ โอ้โอเคโอเค ผ่านมาแล้วเออรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิกไปตรงที่ขาดิเรามีรถอะไรใหม่หรือเปล่าเออว่าเราสามารถเอาอัตราชนะเราซื้อรถได้เหรอ คัตตมไหม นี่ไงเราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนรถได้นี่ไง ผมมารถคันนี้ได้ป่ะกดซื้อไปเลยสองร้อยห้าสิบถ้วยนี่ไงผมมีถ้วยอยู่กดซื้อดิไม่ซื้อวะนี่ไงซื้อมาละนี่ท่านผู้ชมผมได้รถใหม่แล้วเฮ้ยแรงกว่าเดิมนะเนี่ย แต่มันยิ่งแรงมันจะบังคับยากหรือเปล่าวะ โอ้ไม่เอ้ยเกือบตกเกือบตก โอ้ยรถแรงกว่าเดิมนะผู้ชม โอ้โอ้โห คว่ำเลย บอกแล้วมันแรงเกินไป อู้ท่านผู้ชมผมได้อัตราชนะเยอะมากได้ถ้วยเยอะมาก อันนี้คืออะไรวิ่งโชว์สเต็ปเฮ้ยอันนี้มันมีมันมีเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยายายาเรียบร้อยตก <laughs> ทำไมท่านผู้ชมเราต้องผ่านอุปสรรคข้างหน้าเราไปให้ได้โอ้ไม่ โอเคโอ้อันอันนั้นอะไรอ่ะ มันจะสอยเราท่านผู้ชมไม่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 มันจะโอ้โหมันจะใส่เรามันจะใส่เรา ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเหล็กลูกเหล็กลูกเหล็ก โอเคผ่านลูกเหล็กไปได้แล้วอันนี้อะไรเนี่ยเราต้องกระโดดใช่ป่ะโอ้โอ้ เดี๋ยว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 เกินความควบคุมเอออย่าอย่า โอเค ยี่สิบสาม หนึ่งร้อยด่านจริงเหรอท่านผู้ชมอะ Car Obby Car Obby เฮ้ยมันหมุนอะไรติ้วๆอะไรวะมันบังคับอะไรของมันรถอะไปด่านต่อไปเลย โอ้ไม่มันทรงตัวไม่ค่อยอยู่เว้ยท่านผู้ชม เอ้าเอารถคันเก่าไม่ดีกว่าเลยเนี่ย เอ้า ทำไมมันต้องตีลังกาวะ อ่ะผมจะไปแบบธรรมดา เออ เออโอเค ยี่สิบสี่ด่าน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ทางมันเริ่มยากแล้ว ยี่สิบห้าแล้วท่านผู้ชม โอเค เฮ้ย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 อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบชน เกือบชนตะบองเพชร เอ้ยเอ้ยผ่านผ่าน ยี่สิบหกเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไม่นะ ไม่นะแกอย่ามาโดนฉัน เฮ้ยซิ่งซิ่ง อู้อู้อู้ด้านหน้าด้านหน้าขึ้นไปขึ้นไปดีเออ ขึ้นไปดีเออ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันจะอืมไม่โดนไม่โดนไม่ได้กินฉันหรอก จะไม่ให้แกโดนง่ายๆหรอกเรียบร้อยตกรถบังคับยากวะ รู้สึกว่ารถมันบังคับแปลกๆนะท่านผู้ชมมันชอบแบบเลี้ยวเห็นไหมมันเลี้ยวอะไรออกไปเองของมันนะดูดิ แล้วมันก็ความแบบมันไม่เหมือนคันแรกเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือหมุนอะไรนี่ free spin เหรอผมจะได้อะไรฟรีปะ ผมหมุนดิเผื่อได้คูณสองคูณสิบ เฮ้ยผมได้รถฟรีป่ะ
Wow.
เราเราเอามาขับได้เลยเหรอ นี่ไง เฮ้ยผมหมุนได้รถฟรีป่ะอุ้ยน่าจะแรงบังคับดีด้วยท่านผู้ชมรถแรงรถฟรี บังคับดีหรือเปล่ามันเหมือนรถโดเรมอนเลยปะ <laughs> นี่แดงๆนี่ก็เหมือนสร้อยโดเรมอนสีขาวกับสีฟ้าตัดเหมือนสีโดเรมอนอู้ได้รถฟรีท่านผู้ชมโคตรแรงเลยดูดิโอ้โหด่านอุปสรรคมันช่างเยอะเหลือเกินเราต้องผ่านไปให้ได้ อู้รถแรงรถแรงเอ้ยบังคับดีบังคับดีดีจริงไหมไม่รู้ <laughs> ชมไว้ก่อน โอ้ไม่ด่านนี้โอเคตรงไปอีก อันนี้อะไรเนี่ยด้านหน้าเราโอเคตรงเฉยๆสามสิบสี่แล้ว จัดไป สามห้าก็มา ไม่รู้ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมรถน่าจะวิ่งได้เกือบร้อยหรือเปล่าเกือบแปดสิบนะ รถเร็วถ้าเราบังคับทันมันก็ดีนะแบบว่ามันจะได้แบบผ่านอย่างชิวๆง่ายๆใช่ป่ะสบายๆ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นี่มันบังคับยากบางคันแต่คันนี้ก็ดีอยู่นะคันที่ผมเปิดได้ฟรีเว้ย ถ้าซื้อเอามันเก้าสิบ Robux หรือเปล่าเห็นมันเขียนราคาบอกหรืออะไรที่แรกผมก็นึกว่าไม่ได้ฟรีเว้ย โอ้โห อู้อู้ลูกลูกเหล็กลูกเหล็กท่านผู้ชมเราอย่าโดนลูกเหล็ก จะมาทางนี้ดีกว่าอ้อมเอาดีกว่า ทางนั้นมีต้นตะบองเพชร <laughs> ผมจะเรียกว่าหนามตะบองเพชรแล้วกัน โอ้โอ้มันจะโผล่มาทุกที่ไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ตะบองเพชรแกไม่ได้กินฉันหรอก เอ้ยเราจะไปครึ่งทางแล้วนี่หว่าท่านผู้ชมเฮ้ยดวงอาทิตย์ไม่มีแสงมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ my god สี่สิบห้าแล้ววะ เฮ้ยเอาดี เอาดีแกไม่ได้กินฉันหรอกแกไม่ได้กินฉันหรอก มาท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมโอ้ไม่ อันอันนี้คืออะไร เดี๋ยวผมผ่านต้นตะบองเพชรไปก่อน ผมว่ารถคันแรกไม่ดีกว่าเหรอ ผมรู้สึกว่ารถคันแรกมันบังคับง่ายกว่านะ อ้าวพอชมว่าง่ายมันตกท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ผมได้ถ้วยห้าหมื่นเลยเหรอนี่ผมได้มาห้าหมื่นแล้วผมไปปลดล็อกรถอะไรได้ปะห้าหมื่นปลดล็อกกันไหนได้ปะ ห้าหมื่นนี่ไงได้รถอะไรเนี่ยไม่รู้ ซื้อให้หมดอ่ะ อู้ รถอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว มองผ่านจอเหรอ โอ้แรงกว่าเดิมนะเนี่ยมันจะอ้าวโอ้โหเรียบร้อยรถระเบิด แรงก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะผู้ชมโอเคขี่เบาๆก็ได้ รถอะไรรถมองจอคอม <laughs> อ้าวตก อ้าวอะไร อ๋อมันกระโดดได้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยนี่ไงกด spacebar แนวไหนว่ารถกระโดดได้ นู่นกระโดดไปนู่นได้ปะ เข้าช่องเข้าช่อง ลอดช่องลอดช่องลอดช่องไทยแลนด์ไม่ใช่ลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> กระโดดก็ได้กระโดดก็ได้โอเคอือหืออันนี้อู้โอ้โหไม่ทันว่ะ เอาใหม่นะผู้ชม กระโดดโอ้สูงเหลือเกินโอเค ไปไหนต่ออันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ เฮ้ยนี่ทางโค้งว่ะ ฉันต้องผ่านให้ได้หนึ่งร้อยด่าน อุ้ยผ่านแล้วหรือเปล่าตะบองเพชรอย่ามาใส่ฉันนะอันนี้ผมลองกระโดดขึ้นนี้ได้ปะ เน่เล่นทายยากนะผู้ชม แล้วก็ ไอ้เดี๋ยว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 มันจะหมุนอะไรวะเนี่ยเอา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  แนวไหนวะ นึกว่าแบบโชว์ท่ายากจะได้อะไรเพิ่มเขาไม่บวกอะไรให้ฉันเลย ไม่บวกโบนัสเงินอะไรให้เลย โอเคแล้วก็ตรงต่อไปตอนนี้ห้าสิบกว่าด่านแล้วนะ น่าจะห้าสิบห้าด่าน ผมสามารถทำอะไรดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยอยาอยา โอเค อือหือทางโอ้โห ทางมันช่างทางวิบากเหลือเกินวิบากหรือลำบากไม่รู้นี่เรียบร้อยตกเลยโอ้โหรถระเบิด รถระเบิดกันเลยทีเดียว โอ้ไม่โอ้ตรงโอ้โหทางออฟโรด ทางวิบากลูกลัง อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหเราบวกแต้มมาเยอะมากถ้วยเราได้แบบเยอะ โอเค โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น โอเคห้าสิบเก้าแล้วท่านผู้ชม เอาเอาร้อยด่านจริงเหรอ เอาร้อยด่านจริงเหรอเราเป็นยอดนักสู้อยู่แล้ว โอเคต้องผ่านอันนี้หกสิบเอ็ด ผมปลดล็อกอะไรดีวะเมื่อกี้ผมใช้ห้าหมื่นเจ็ดนะลดระดับต่อไปผมว่าน่าจะใช้เหรียญเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า ใช้ถ้วยของเราในการปลดล็อกน่าจะเยอะกว่าเดิมและด่านมันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ เฮ้ยอันนี้เป็นทางคู่ดีกว่าเฮ้ยวิ่ง เฮ้ยจะตกล่องไหม ไม่เอาไม่เอาไม่ตกดี ขี่ขึ้นไป ขี่ขึ้นไป กระโดดเออลืมว่ารถมันกระโดดได้ให้ตายเถอะเจ้าโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โห รถมันกระโดดได้นี่หว่า มันเป็น obby obby โอเค โอ้ยความ ความความความไม่เป็นไรกระโดด กระโดด อันนี้ก็กระโดดข้ามได้เลยป่ะเฮ้ยมันจะตกจะตกอู้อู้จะตก อ้าวแล้วยังรอดอีก โอ้โหเออให้มันตกไปเลยขี้เกียจ ขี้เกียจรอกว่ามันจะหมุนขึ้นมาได้โอเค โอ้ไม่ผ่านเอาใหม่ท่านผู้ชมเอาใหม่เออผ่านแล้วเออมันก็ผ่านไม่ยากนี่แบบผมทำให้มันยากทำไมวะ ใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันจะผลักเราโอเค อันนี้มันจะต่อยเราหรือเปล่าเอ้ยอย่าแกไม่ได้กินฉันหรอกเอ้ยอู้อู้เฉียวเฉียวท้ายรถผมโอ้ไม่ไม่ไม่โอเค เจ็ดสิบแล้วโอเค โอเคขี่ขึ้นไปขี่ขึ้นไปแล้วต้องผ่านอุปสรรคของเราไป โอเคท่านผู้ชมสุดยอด สุดยอดกล้วยทอดลายถุงโอเค เฮ้ยพลิกขึ้นมาดิพลิกขึ้นมา กระโดดขึ้นไป กระโดดดีโอ้โหหนามหนาม หนามมาเยอะเลยโอ้โหเรียบร้อยหล่น ระเบิด เอาใหม่ท่านผู้ชมเอาใหม่ เอ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย แกอย่า เอ้ยมันจะคว่ำแล้วเนี่ยโอเคมันคว่ำละ เออผ่านไปเจ็ดสิบหกแล้ว อู้ต่อไปด่านเจ็ดสิบเจ็ด โอ้ my god พระอาทิตย์ไม่มีแสงทำไมมันเหวี่ยงช้าเหลือเกิน มันเหวี่ยงช้าแล้วก็ไปข้างๆเอาดินี่เป็นไง skill โอ้ไม่ skill ในการขับขี่ของฉัน รู้สึกไม่ปลอดภัยโอ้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  <laughs> เสียงเบรกด้วยเมื่อกี้ โอ้ไม่ใจเย็นพลิกขึ้นมาเออจะผ่านแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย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 ใจเย็นนะเว้ย จะรอดแล้ว อือหือเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไงวะเนี่ย อืม แปดสิบ กระโดด กระโดด มันจะกระโดดถอยหลังทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้ดิ กระโดดถอยหลังเฉยเลยอะไรวะ แนวไหนมันไม่ชอบเดินหน้าชอบถอยหลังเฉย จะลอยแล้วท่านผู้ชมเราใกล้จะเล่นครบแล้วนี่หว่าเราต้องเล่นให้ผ่านทุกด่านโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้มันเร็วจังวะ ต้นตะบองเพชรมันเห็นแวบๆอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้าเอาอยู่เฉยด่านมันค่ำเอ้าเมื่อกี้มันสว่างไม่ใช่เหรออันนี้มันจะสว่างเหรอเอ้ามีตอนค่ำด้วยเหรอ เฮ้ยเราไต่ข้างไปนี่หว่าแล้วไต่ข้างไปเลยดีกว่าเราไม่ต้องไปเข้าไปในวงกลมเข้าไปในวงกลมน่าจะยากกว่าเมื่อกี้อ้าวเรียบร้อยผมไม่เห็นไอ้ดวงอาทิตย์เมื่อกี้ดวงอาทิตย์ไม่มีแสงมันไม่มองไม่เห็น โอ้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 อะไรโอ้โห ไปด้านนี้ดีกว่าท่านผู้ชม มันจะพลิกทำไมวะเนี่ยรถเฮ้ย โอเค อ่ะอ่ะเอารถมันดันขึ้นไปท่านผู้ชมเมื่อกี้มันดันไปทำไมวะ ที่จริงกับผมไม่ได้ขี่ขึ้นไปนะเว้ย น่าดูนะผมขี่อยู่เนี่ยมันเหมือนมันอยากเลี้ยวขึ้นไปอ่ะแต่ผมขี่ช้าๆก็ได้ เออไปช้าๆดีกว่า เออเกือบโดนอะไร อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยล่วงอีกแล้ว โอเค มามาท่านผู้ชมโอ้โหเราจะผ่านดวงอาทิตย์ไปได้หรือเปล่า โอ้ไม่แกอย่ามาโดนฉันนะโอเค แปดสิบสี่แล้ว โอ้ my god โอ้ ตกเรียบร้อย ไม่ต้องกระโดดท่านผู้ชมไปช้าๆ ไปช้าๆโอเคแปดสิบหกแล้ว แปดสิบหกแล้ว โอเคโอ้โหจะร้อยหรือเปล่าเฮ้ย แกไม่มีวันโดนฉันหรอกฉันไม่ให้แกโดนฉันหรอก แปดสิบเจ็ดนี่ทะลุทะลวงมาเลย เรามันสายทะลุทะลวงอยู่แล้วเฮ้ยอีกสิบกว่าด่านนี่หว่าเอาดิ อีกสิบกว่าด่าน เอาดิ กระโดดข้ามหลุมมาเราจะไปตกหลุมท่านผู้ชม แปดสิบเก้าแล้ว อืมด่านที่เก้าสิบอยู่ข้างหน้า โอ้โหรถคว่ำ โอเค เฮ้ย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 ตก โอ้ไม่ เราต้องรอด เราต้องรอด เก้าเอ็ดแล้วท่านผู้ชม จะร้อยแล้วนี่หว่า จะหนึ่งร้อยแล้ว โอเค สิบเจ็ด นาทีผ่านไป ฉันจะกระโดดข้ามแกะ โอ้ โอ้ ตีลังกา เออเออ เก้าสิบสี่แล้ว เกมนี้เก้าสิบห้า โหท่านผู้ชมผมได้เหรียญอันนี้เป็นแสนแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะถึงด่านหนึ่งร้อยผมขอซื้อรถใหม่ได้ปะ นี่แสนหกใช่ไหมนี่รถคันนี้ไปเลยรถอะไรวะเนี่ยน่ารักจังเลย รถรูปหัวใจนะผู้ชมโอ้โอ้รถรูปหัวใจทำไมเราแรงจังเลยดูดิไฟเป็นหัวใจอ่ะ น่ารักคิมิโนโตะอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้มันเร็วเหลือเกิน เฮ้ยท่านผู้ชมมันจะตีก้นเราไม่ไม่ <laughs> เอ้ยอย่า เฮ้ยจะถึงแล้วนี่ โอ้ my god ใจเย็นเย็นโอเคโอเค ผ่านแบบง่ายดาย วันต่อไปท่านผู้ชมอืเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า เออที่จริงมันลอดใต้นี้ก็ได้นะท่านผู้ชมใช่ป่ะ <laughs> ใช่ป่ะนี่ไงลอดอ้าว <laughs> ในที่จริงมันลงตรงนี้ก็ได้ใช่ป่ะมันจะได้ไม่โดนอุปสรรค แต่รถเราจะคว่ำ นี่ไงเราก็ตรงไปแค่นี้เออเราไม่ต้องไปผ่านตะบองเพชร <laughs> นี่ไง แล้วก็ผ่านมาด่านเก้าสิบแปดแล้วแบบง่ายดายหรือเปล่า โอ้ไม่ เฮ้ยท่านผู้ชมผมจะชนะแล้วหนึ่งร้อย หรือยังเอ่ย ด่านหนึ่งร้อยอยู่ข้างหน้าเราแบบไกลเลย เฮ้ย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 อย่าอย่าเออว่ะอันนี้ไม่ต้องกระโดดผมนึกว่ามันเป็นดำๆที่ไหนได้มันเป็นถนน ท่านผู้ชมจะผ่านแล้วโอ้โหใช้เวลาเล่นนานมาก <laughs> เห็นไหมเวลามันบอกยี่สิบนาทีใช่ป่ะ เอาดิ อือฉันจะผ่านแล้วหนึ่งร้อยด่านเย้ท่านผู้ชมเราผ่านแล้วเข้าเส้นชัยแล้ว <laughs> ใช้เวลายี่สิบนาทีโอเคก็ลองมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมมาโอเคนะครับผมนะสำหรับแมปนี้ให้เรากดรับรถได้เลยป่ะอันนี้มันซื้อเอานี่ว่ะตามร้อยเก้าเก้า โอเคนะครับผมท่านผู้ชมผมก็ชนะแล้วผมก็ได้ผ่านแล้วโอเคนะใครอยากลองมาเล่นก็อย่าลืมที่จะจะลองมาเล่นกันนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอ้าวผมเข้าเมื่อกี้ผมมาเริ่มด่านหนึ่งใหม่แล้วเนี่ย